ทุกคน ตัดภาพมาบัดนี้กับทุกคน หาสิพาทุกคนไปคว้างแห่ทุกคน สิคว้างแห่จับป่าทุกคน ลุ้นเบิ่งนำกันทุกคนหาสิมานอยู่บ่ หาสิมานหาสิได้อยู่บ่ทุกคน
มันต้อมมันก็ค่ายบ่สิ
บ่ ลิ้นอยู่เด้ อ่ะ ก็อื่นกราบสวัสดีและสบายดีทุกคน พบพบกับช่อง YouTube ว่าคือมีแล้วมันหาสิพาทุกคนมาหา อยู่หากินอยู่เก้าทุกคน ตามภาษาบ้านน้องเฮาทุกคน หว่านแห่จับปลา ธรรมดาของบ้านนอกทุกคน บ้านนอกบ้านนาเฮากับ บ่มีหยังหลายทุกคน แต่หาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่แหละทุกคนเอ้ย ใครที่อยู่บ้านใกล้บ้านไกลหรือว่าไปทำงานอยู่ต่างแดนหรือว่า อยู่ไกลบ้านกับคันคิดฮอดบ้านก็เข้ามา หับชม เข้ามาหับชมเข้ามาเบิ่ง คลิปนี้ได้เด้อทุกคนเด้อ วิถีชีวิตอีสานบ้านนอกครับทุกคน อีสานแบบลาวๆทุกคนเนี่ย หาอยู่หากิน หว่านแหจับป่านี่แหละทุกคน บ้านเฮากับบ่มีหยังหลายทุกคน บ้านเฮามันก็ซ้ำนี่แหละ บ่หากับบ่ได้กินทุกคนเอ้ย นะทุกคน ลุ้นแล้วก็เบิ่งเป็นกำลังใจให้แน่ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แน่ทุกคนเพื่อเป็นกำลัง แรงใจในการทำคลิปต่อไป ไปทุกคน นี่ เฮาย่างมาสิฮอดหนองเลยทุกคน มาสองคนคือเก้าทุกคนมานี่ มาทุกคน ให้ผมเปิดก้อนบันนึงทุกคน มันสิหมาหรืออะไรทุกคนนี่ นี่ ให้มันเปิดก้อนบันแรกทุกคน
ไป
โอ้ฮ้อนทุกคนเลย
ที่ที่ โอ้เนี่ยแม่นบ่
ใจ
นี่ผม
เออเดี๋ยวเออนี่ไกลๆนี่กับบอสคือกัน เอามึงดูสิมานดูบ่
เออควายก่อน
อยู่ขอนในบ่อนนั่นนะเอากึ่งขอนในบ่อนแจหลังหัวนะ นั่น โอ้ปลาน้อยหลายเนาะ
ล่าผมมาบ่
ทั้งว่า แห้งก็เก้าเนาะ แห้งก็เก้าเนาะ มื้อนั้นก็คือจังหวะ โอ้ ปลาคอ เงาแล้วแม่ดีนะ เต็มไหมเนี่ยสำรามไหมเนี่ย
ล่ามันว่า ตึกป่าแล้วให้มันกินอะไรจะโต
จะกระติกกระเป้งแล้วแล้วเลย
มันบ่มา
เดี๋ยวผมมาก็ถือกันไปให้แล้ว
เช้านี่มัน ผมบ้าแล้ว
จะผม
ว่าพุลขึ้นตะโคกคน
จะผมมาก็เอาไปให้แล้ว มันเนาะ ดู
จะถ่ายคลิปเหรอ
เอาถ่ายคลิป เออลงไปเลย
บ่
เอาปิดได้อยู่
ปิดที่ปิดยาเนี่ย ของสิแบบบ่เฮ็ดหยังนะสิถ่ายแต่คลิปเครื่องน่ะสิแขวนเลย
อ่าทุกคน ลองลองดูได้อยู่บ่เห็นอยู่บ่ป่ากันเห็นเลยสิลงนี่ อ่าทุกคนนะ
อู้ มันบ่ได้เลิกนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิลงพาทุกคนลงไปเบิ่งนี่ สิบ่ปีนเผาบ่เฮา
พักมันตื้นเลยมันมันมีพักเลิกพักตื้นไหน นี่คือว่าแท้นั่นแหละ
ทุกคนโอ้ทุกทุกคน หาทุกคนที่หาที่พาทุกคนลงไปเบิ่งมื้อนี้ทุกคน
กินพักไหน ตกพักมันวุบเลย
ลงน้ำไปเย็นเนาะ
ซ้ำนี้บ่ได้อยู่ดอก คือชุดนะบ่ไหว
ลงน้ำก็เย็นๆ เฮ้ยใช่ เห็นอย่างนี้เนาะ
โอ้ได้อยู่บ่
ตีนเลย
คือบ่ต่ำอ่ะ
โอ้ทุกคน
มันก็จะเอาตัวใหญ่
นะเผาบักคักบ่
วางเอาวางพุ่นเนาะ
โอ้
มันจะลามเครื่องกลาง
ขอดคอนได้ยังนะ
ค้อนบ่
เอ๊ะตะวันทาง
มีค้อนไป
ครับบ่เห็นปลา ปลาป่ะโอ้โห เอาแล้วทุกคนเอาแล้ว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 เฮ้ยเป็นไง ดีทุกคน คักๆแบบนี้ ฮะ
ปลาเค็ง
โอ้
โอ้ เห็นบ่เห็น เห็นหน่อยสัตว์
โหทุกคน
โอ้มันชมธรรมชาติโอ้หุ่น
ต่ำไปทุกคน
เห็นแต่สไตล์
โอ้
ป้าจัง
ปลาโค
เห็นบ่ มันคือออก
มันอ้อ
มันอยู่นอกแห่
มันอ้อหรือมันอยู่นอกแห่ เจ้าของเหยียบตีนแห่ปุดออก
โอ้แห่ขาด
โอ้นะเจ้าของอันนั้นมันเลย
โอ้โห
ก็ข้อนั้นแหละนี่ก็ขอน
กวมบ่
กวม
โอ้แม่นแล้วบ่ขอใหญ่
นี่นี่นี่ มันขอนเป็นไม้นะ
โอ้ตัวใหญ่
ทุกคนเมื่อกี้นี่ ป่าต่ำเจ้าของเมื่อกี้นี่โดดออกเลยทุกคนเมื่อกี้นี่ โอ้บอกเป็นตา ทรงอีนี้ทุกคน ปุดได้ อ้ ยังบ่ทันเหยียบข้างกลางซ้ำเลยนะ เห็นปะปะคอ เขาเขาว่ามันตรงนี้นะ
นี่ กลัวมันยังวะ
ไม่
โอ้ไม่กลัวไหม
เขาไปเหยียบไม้อีกอย่างนึง
ตื่นเนาะฮะ หลายปลาเข้าอันตีนให้ก็
ปลาเข็ง ขึ้นเพื่อนจ้ะ เรื่องตั้งกล้องเจอกัน
เพราะคันเฮาบ่บุยน้ำก็ว่าก็บ่น่าเนาะ น้ำมันขึ้นมาทางนี้มันเย็น ตรงนี้ ตะกี้ ใส่เหขาด
ตามไปน้องข้างหลังนะ ย่ามันกลวงครึ่งหนึ่งนะ ที่มันออกแน่บ่ออกแน่นะ เขาเหยียบปุ๊บมันเลยออก
ยันไม้มันเพิ่มเนาะ
กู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 จ้ะ
กูกู กูยานี่
กูยาก็เลยได้ปลดเลยนะนี่ ปลาบอก
อืมอืม
เกิดขึ้นอย่างแล้ว ข้าหมาเนี่ย
ตัวงาน
ตัวง่าย มันหนังเขียวนะ คือจะคอนใช่ไหม
เออนะ เอา รถชอบน้อยนะเจ้าเจ้าแม่นี่กัน โอ้ยากไปแล้ว นี่
ก็ได้
ไปจะติดนี้นะปะเค็ง
มีคอนอะไร ขอหนึ่งนะ ดีมีคอนหนึ่ง ตอนนี้ก็คือ
โอ้โหภัยขึ้นแล้ว ไป
นี่ปลดตัวนี้นะ ตัวมาตีนมัน โอเค ปล่อยแล้วปล่อยโอเค โอเค
ที่ไม่เสียตัวทองเนาะ
มัน
แต่ตัวง่ายเนาะ ทำเสียงเป็นหาให้บ่มาก็คิดที่กระปู
เสียง
โอ้
บริสุทธิ์พอเด้
ขุดมาได้ว่างสิบมัน กินก็กินก็ ล่า เลิกนะครับ รวมไปโคก
รถไม้บ่ รถไม้
ที่แพ้เป็น เขาไปแก้เขาไปตึกเนาะ เอาแม่นเพิ่นได้พอ
ปลาบริกินปลา
อยู่ว่าบ่นะ เห็นเฮานี่มันมอดไผได้เห็นไหม
อ่าคือพวกอะไรนะ
แต่เป็นมามา
เขาที่สอดหรือสอด
กรรมการมันแข็ง
โอ้ มันไล่สอดปลาหน่อยดัง
ชัดป่ะ พูดแล้วนะ
มาสองล้านนี่นะ
พูดแล้วนะ เอาแล้วนะ กวมเสือแล้วนะบ่คือ โพมบ่ทันหน้าเลยนะ
ที่โอ้โหได้ได้
อืม
อันนั้น
โอ้อันนั้นบ่กล้าว่า
แค่นั้นเลย คันแถวนอกก็คือคันแถวไกลๆเลย
เด้เห็นบ่
ปลดเอาเบิดแล้วบ่
ใช่ลงอยู่ชุดขวาเลย หลายเทื่อเลยครับนี่ ใช่ยังไม่นะครับอืม
กดแดงก็เริ่มพายแล้ว
เออไป ทางมันบ่ทันได้ไปดอก อันนี้บ่เออเอาเลยเลย กวมเลยว่าคือ อู้หลายเด้อฮะ นี่อันนี้เอามาเฮ็ดใช่มันนี่มัน
กบกบ
มันยามขานป่า เอาละครับท่านผู้ชม
ป่าเต็กเมื่อกี้นี่ จิกตีนนะ จิกแล้วข้างนี้ ให้ได้ก็ได้ ลองตีนนี่กัน
โอ้ยปลาขาว
ก็ได้ออกแล้ว
นี่แหละกระทืบนะ
คอบ่ หินบาดมือ
เราก็เด้อ คือพุงปลากระเด้อเลยเบิ่งครับ
บอกกูขอไปเด้อบ่บ่
ขอขอ
เอาได้
ไปสำคัญ เดี๋ยวเราโคกเลยดิมันจะลงลุ้น
คือ คือบ่เห็นถึงตัว
ขอ
บ่เห็นจ้ะ แม่นบ่เจ้า
จับจริงๆแล้ว ใส่ลุง ลุงอยู่เนาะ
ปลาขาวทุกคนปลาขาว
ใช่นะ
ปลาขาว
ปลาคอเนี่ย
มันบ่ให้ปลาคอบ่ปลาเนี่ย
ชื่อ มันตาย
ปวดหัวเข้าไปเลย ดีมันยิบหัวหมด แล้ว บอกเรียบร้อย
นี่มัน ตัวนี้มันเนาะ ที่แรกไปก็ได้ มันบ่ได้แม่นปลาคอ ปลานี่มันกินปลาน้อยเนาะ
คอมันนี้เนาะ อยู่กับน้องเห็นอยู่เนาะ
ปลากระเดิดอ่ะ
อืม
เฮ้ยจะเข้าเห็นนี่นะตัวนี้
โอ้โห ขึ้นอีกแล้วก่อน
โอ้ยมันลมเลยมันนี่ น้ำมันเนาะ
นี่แล้วไป กูสาเนาะ
ลำไปเด้อฟัง ฉลามกันกดเอานะ ทีนี้มันกลัว
กด
มุดเอา
นี่มันก็
มุดเอาปลาแล้วก็หนีเลย
นี่นะครับ กดตรงนี้ก็กดตรงนี้ก็ ตำลึกเห็นมีงมมือเนาะ
เรื่องนี้ใครอยู่นะ เสือเป็นใครอยู่ดิ อ่า แม่มันหอมเนาะ เอาลงไปเบิ่ง
ลง ลงเรื่องนี้อ๋อเจ นี่แหละทุกคน ก็พอได้อยู่ทุกคน หางยังพอได้ประคอทุกคน เจนี่นะ
เดี๋ยวนี้ก็
เจนี่เจนี่ ขอนนะเจ้ายืนนะ
ยืนแล้วลอยยืน
แง่แหละขอนนะ
น้ำตื้นๆนึงว่าคุณ โอ้ป่าที่มันลายอยู่โคน
ก็นั่นแหละ
ยืนเรืออยู่
ตายอยู่ในคอน
บอลอันนี้บ่
เจนี่เจนี่
<laughs> น้ำนี่ก็เรียบร้อยเลย
คอนคอนง่ายจังไปดอน
เออมีแต่คนง่ายน้ำรุดบ่คือ ห้าน้ำฮะ เออ ฟ้าก็ย่อมมันบอนหรือฟ้าฮะ นี่คน โมมันมุดได้อยู่มันบ่ได้เลิก
มุดได้แล้วนะบ่เลิกมาได้
ก็มันเลิกคือตอนนั้นอยู่อย่างเดียว
มันก็มุดปลดได้อยู่
หากวมคอนนะ บนนะบนนะคอนคะแนนให้มันกวม
มันกวบอ่ะ
เมื่อเลย
กวบแล้วละมือ ได้นะเขาคว้างกวบไปเบิด เดี๋ยวเอาปลาเข้านะ
นี่มันได้แต่ปลาขาว
ปลาคอก็ได้ตัวเดียว
ใช่
ปลาคอเนาะใส่เลย
ฮะนั่นเหรอ ไอ้ยังใครขวางมันกวมคอนมันง่ายป่ะ
เออ บ่ง่ายไปนะ
ขวางงน้องรถ มันอยู่นครคันกวมไม่ได้ ปลาคอใหญ่
สิเฮ็ดปลา ค้อนประมาณว่านี่บ่ เขาบ่ค่อยกินเฟิงมันล่ะ
หน้าข้อนะมันก็
ปลาน้อยเนาะ
น้อยเดียว
หาทุกคน บนว้าวครับบ่
โอ้กวมข้อนะ
กระกบข้อนั่นแหละบนว้าวครับ
อืม ขวางออกนอกดูได้มันสิฮอดบ่ มันบ่ฮอด ผู้ไปทางผู้ ผู้ผู้เชิงเชิงผู้ ฮะ เธอออกนอกเลย โหออกนอกรถเชิงคอนฮะ เฮ้ยมัน ให้มันออกนอกๆเนี่ยนะ
หรือว่าเอารถบ่
เออแล้วแต่ นี่ดิบอลบ่
ครับให้
อืม เบิ่งพายมาแล้วเลย กูจะเอาคู่มากูจะตึง
นี่ทุกคนนี่ โอ้บอลน่ะขึ้นอีกเลยดำอ่ะ โอ้ไผขึ้นเลยดำ เฮ้ยป่ะ ไผขึ้นกินนี่ดิ โอ้แม่นเลยหาเนาะขอนกะคัก เอาเลยทุกคน คอนบ่ กวมอยู่บ่ กวมหรืองึง
กวมพอลงมา
กวมบ่ ฮะทุกคน ขอลงก่อนทุกคน เฮ้ยโทรศัพท์ก็ฮ้อนแล้วทุกคน
โอ้สงสัยโอ้โหมันกวมครึ่งหนึ่ง
มันเงื้อเหรอ
ตกใหญ่เหยียบหางมัน
ว่าแล้ว
เจ้าของว่ามันอยู่ในแห
เอาเหยียบกัน
อ๋อหาเลย ไปเลย
มันตื้นนะบอก
โอ้ยจะผิดที่เดา กวมคือจะเทินนั่น
มันมีหลายอยู่บ่ปลาซิวอะลุงดำ
เฮ็ดได้ เอาไปเฮ็ดสังปาสี
ไปทำนี่
โอ้ยกิน
ไปทำแล้ว ลองป่านะตีนนะเลย
เฮ็ดได้
ว่าป่านะตีนนะเลย
ปลาโคใหญ่สำคัญ
น้ำมันบ่ได้น้ำบ่ได้เลิกปานใดแล้ววะ
บ่บ่ มันจิกบ่ได้บ่ เฮ็ดยังไงน่ะ
หัวหามาอ้อยปลาซิว เบิ่งก็จำว่ามันหลายบ่ปลาซิว บ่มีนะ
ดี
โอ้ปลาขาวอ่ะนะ
มีแต่ปลาขาว บุกปลาคอคือผมแพง
มันจะไปชื่อละอันเนี้ย
มันมันครับ
เบิ่งมันก็แล้ว
โอ้คันมันบ่เพิงครับคือถูกเสตัวใหญ่
ประมาณนั้นไฟขึ้นตรงแห้ง
มันออก โอ้มันกวมเพิงดี
มันว่าเลยนะ อ่าเพิ่นก็
คือมีแต่ปลานั่นน่ะ นี่จะของพลิกมันเข้าโพง
ว้าคือมีตัวเดียว
พอเยี่ยมห่างมันมันลอยเข้าได้
ลอยเข้าคือ
ลอยเข้าให้
อยู่ในแห่เลย
เบิ่งมันก็มีแล้วเดี๋ยวก็พ่อกินเบิดแล้วนะ มีแล้วมีมาเลย
โอ้พอดีกระเทินเลย
แล้วก็พ่อเบิดอ่ะ น้ำมันลงมีแล้วกินแล้วบอกกินแล้วบอกกัน
แล้วก็จิก จิกอย่างนั้นจิกเขาอยู่นะมันกวมเพิงเดียว แล้วออกจากพุ่นนึงตัวแกอยู่แล้ว กิน
เรื่องหมูหารนะเนี่ยเนาะ เบิด
บูได้ บ่เห็น
ของของ
เอายังรอวัน
หัวหาป้าปลาซิวเบิดแล้วปลาคอกเบิดเลยดิ
นี่
ฮะ
งมมาประคอนี่นะ
เออปลาคอมันกินเบิดแล้ว อ้าปลาคอกูในมือก็ได้เห็นแล้วรู้ เป็นบ่เป็นบ่เป็น
ปล่อยไปเลย
โม่โตน้อยบ่เอาดอก โตน้อยโพด
ดังไฟแล้วได้หลายบ่ดังไฟจี้กินข้าซะเลยนี่
เออดังไผไหม
ฮะ
บ่จี้กับพี่นี่นะนะ
หนาวบ่เลยนี่
ว้า
กินข้อหนาวซ้ำ
โอ้เมื่อกี้นี่ ว่าอย่างปลาดุก
ปลาดุกเพิ่นว่า
หักเงี้ยงเลย
ปลาดุกเด้
เมื่อกี้กับเมื่อวานเช้านี่ฮะ
ดังไผไหมไปยิงอยู่ นี่เกลือคักเลย
พี่โอกาสป่าจาน บ่เด้ไฟได้ชุมเด้
กวบคักอยู่บนรูปเรือป่า
ปลาดุกนั่นเองตัวปุ่น
ปลาซิวไปเว้าว่าตอนวัน น้ำมันยังลงบ่ล่ะป้าฟูปลาซิว
ปลาซิว
วันนี้ลงน้ำลงหลายปลาขอนบ่มีแนวกินมันไหลกินเบิดล่ะ ผมปลาสูดบ่นี่
ปลาคอคือนี่โอ้ยตัวน้อยบ่เอาตัวน้อย
ตัวน้อยวะ
แล้วตัวน้อย
มีเบิดแหละ ป่าอยู่กลางมันอยู่ปลาคอใหญ่
มันบ่ทันมันเนาะ
โอ้มีแต่ไม้กากซ่า
เออ
ว่ามันก็ปานที่มันซื่อแต่มองบ่เห็น ไปกลัวมันก็ตัวไม่ไฟแต่ถ้าว่า
ดังนี่ไม่ไผ่
ปลาไม่แต่ปลาขี้ก้างจะไปปิ้งอยู่
ตัวคอยังบ่ได้
เออ
มีแต่ตัวน้อยปลาคอเลยปล่อย คัดเอาแต่ตัวใหญ่ มันหมดกี่ตก
โอ้มันอยู่สักกลางมันปลาข้อใหญ่ มีแล้วเก่าเอ้ย ซิวอ่ะ
อ่าทุกคนตัดภาพมาบัดนี้ก็คือว่าเฮาขวางแห่ได้แล้วทุกคนเฮาบ่ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่ามัน สิว่าจังไงทุกคนมันบ่มีมือกล้องจับให้นะทุกคนเฮาก็เลยบ่ได้ค่อยถ่ายให้เบิ่ง นี่ทุกคน ก็ได้บ่ค่อยหลายดอกทุกคนนี่ เดี๋ยวจะแก้ทุกคนเบิ่ง นี่ทุกคน นี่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  นี่ทุกคน พอได้อยู่ได้กินทุกคน โอ้นี่ทุกคนนี่ นี่ทุกคน หลายอยู่ได้อทุกคนเลย ปลาคอบ่ได้ทุกคน มีแต่ปลาดุกกับปลาอันนี้ทุกคนนี่จักปลาอย่างเขาเอิ้นนี่ทุกคน มานอยู่ทุกคนมานดู พอได้อยู่ได้กินเอาสำนี้แหละ เฮาสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ทุกคน สรุปแล้วมื้อนี้เฮาวันแห่จับปลาหากระมานอยู่ทุกคน เฮาสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคน บาย